แต่เราใช้เป็นยานพาหนะในชีวิตประจำวัน ซึ่งทั้งหมดมันเกิดจากการที่เราขี่รถขับรถไม่เป็น <laughs> เราขับรถไม่เป็น
แต่มันก็ได้ช่วยไงแต่มันก็ได้ช่วยไง
แล้วก็ความบ้านช่องที่ทำงานเราร้านเราอะไรเงี้ยมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ในระยะที่แบบว่าขี่จักรยานถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เอามันอาจจะเหนื่อยนิดเหนื่อยขึ้นนิดหนึ่งช้าลงนิดหนึ่งแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันอธิบายไม่ถูกอะมันทำมานานจนมันเป็นนิสัยไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เอาจริงๆเชื่อไหมเราไม่เคยมีการเตรียมพร้อมหรือไม่เคยมีการถ่ายหลายเทค
เออ
ถ้าเท่าที่คุณเห็นในคลิปวิดีโอนั้น15วิเราก็คือเสียเวลา15วิ เท่านั้นไม่ได้แบบอุ๊ยคิดไปก่อนหรือว่าโอ้มันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นแล้วก็เธอมาทำอันนี้นะแล้วก็ทำปุ๊บ1เทคจบที่เหลือเราก็ไปออกกำลังกายใช่แต่ว่าแบบแต่ที่คน
ไม่รู้
แต่ไอ้ตรงออกกำลังกายไม่ลง
ไม่ได้ลงอ่ะคนก็เลยแบบว่าเข้าใจผิดไง
มันถูกต้องซึ่งหนึ่งไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องลง สองสำหรับตัวของดิฉันเองเวลาออกกำลังกายไม่ได้น่าลงไม่ได้น่าดู
ไม่น่าดู
เพราะหนึ่งเราเป็นกระเทยที่ไม่ได้โกนขนจักแร้ สอง เราเป็นคน expressive อะ
เออ
คือเวลายกน้ำหนักอะ
หน้าตาเออ
หน้าตามันน่าเกลียดเธอ
ก็เลยไม่ได้ทำ
อย่างเงี้ยมันไม่ได้น่ามอง
อะอยากไปเล่นกับมีพวกแก๊งพระเอกเกสหลุยอะไรอย่างเงี้ยไปแบบว่าเสียเวลาวุ่นวายกันออกกำลังกายอะไรเขาป่ะคะ
ค่ะ ทะเลาะ
เออทะเลาะ
โดยเฉพาะ
เออ
เกตบรินทร์ ชวนทะเลาะ
เอาเหรอ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรคะที่แบบใน
ด่าอะไรกันก็ไม่รู้ว่า แบบด่าไปเรื่อยอ่ะไม่คือจริงๆทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่เรามีเทรนเนอร์เหมือน คนเดียวกัน แต่เมื่อไหร่ที่คนเหล่านั้นเขาทำหน้าขบขันหน้าเผลออย่างเงี้ย เช่นตาโต้งถ้าตาโต้
จะเหมือนเรา
งจะเหมือนพี่ป๋อมแป๋มทันทีเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าเหมือนไม่เหมือนเป็นเรื่องของหน้าดีหน้าไม่ดีแต่เธอ ลงไปชั้นล่างแล้วนั่นเองแต่ก็สนุกไม่เป็นไรสนุกสนานขบขันดีค่ะแต่เราใช้เป็นยานพาหนะในชีวิตประจำวันซึ่งทั้งหมดมันเกิดจากการที่เราขี่รถขับรถไม่เป็น
แต่มันก็ได้ช่วยไงแต่มันก็ได้ช่วยไง
เราขับรถไม่เป็น แล้วก็ความบ้านช่องที่ทำงานเราร้านเราอะไรเงี้ยมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ในระยะที่แบบว่าขี่จักรยานถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย มันอาจจะเหนื่อยนิดเหนื่อยขึ้นนิดหนึ่งช้าลงนิดหนึ่งแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันอธิบายไม่ถูกอะมันทำมานานจนมันเป็นนิสัยไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
กับมลพิษที่ในกรุงเทพที่เวลาเราได้ไปเผชิญอยู่ทุกวันมันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ทุกวันนี้หรอก็ <laughs> ถอนหายใจก่อนตอนนี้มันแบบเราว่ามัน มันหมดยุคเรารู้สึกว่านะมันหมดยุคที่จะต้องผลักภาระให้ตัวของเราเป็นแบบให้ประชาชนเป็นคน รับผิดชอบตัวเราเองอะนึกออกป่ะเพราะเราแบบตัวเอาง่ายๆนะถ้าเรารู้สึกว่าอย่างเช่น ทุกวันนี้มลพิษที่มันเกิดขึ้นมันอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีสวัสดิการมาป้องกันเรื่องนี้มันเป็นสวัสดิการรักษา แบบจริงๆแมสอย่างเงี้ยจริงๆมันควร เราควรต้องเสียเงินซื้อเยอะขนาดนี้วะ <laughs> อะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่รู้นะแบบ อ่ะก็เป็นข้อหนึ่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าคืออย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่ส่วนตัวมันเป็นเรื่องระดับโลกระดับชาติระดับโลกซึ่งทุกคนจะต้องให้มันถึงเวลาที่จะต้องหนึ่งเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงและมันส่งผล กับสองเราต้องมีทัศนคติร่วมกันว่าเราจะต้องช่วยกันแก้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบน่า ห่วงน่ากังวลแล้วเราทุกคนต้องมาจับมือช่วยกันแก้ไข สำหรับภาคคนประชาชนทั่วไปอะไรเงี้ยคือหนึ่งคือมันมีพฤติกรรมหลายๆอย่างซึ่งเอาจริงๆคือมันไม่ใช่ลักษณะการเอามารับผิดชอบเองแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ปรับเปลี่ยนกันได้อะไรเงี้ยอย่างถ้าพี่ผมพูดไปในบนเวทีเมื่อกี้คือไอ้นิสัยถือถุงผ้าของเราเนี่ยจริงๆก็ไม่เราก็ไม่ได้เกิดมาพร้อมนิสัยนี้หรือว่าไอ้ตอนแรกที่เราทำเราก็พูดตรงๆว่าเราก็ force ตัวเองเราก็แบบเหมือนบังคับตัวเองให้ทำแต่พอมันทำไปได้สักแป๊บนึงเราพบว่ามันกลายมาเป็นนิสัยเราแฮะมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็น habit ของเราในลักษณะว่าเวลาเราไปแล้วเขาใส่ถุงพลาสติกให้เราจะรู้สึกผิดอะเราแบบหรือว่าถ้าให้ถุงพลาสติกจริงนะกูก็ยอมเอาทุกอย่างอะใส่ในอันเดียวอะไม่ต้องมาแยกร้อนแยกเย็นอะไรอย่างเงี้ยแบบ น้ำยาล้างจานผงซักฟอกก็ใส่กับขนมถุงอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ไปเถอะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็ มันเรารู้สึกว่าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอย่างของเรานะของพี่หมอเองนะเราก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ว่าไอ้นิสัยพวกเนี้ยมันสามารถฝึกฝนแล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะรู้สึกอุ๊ย มันขี้เกียจอะมันเหนื่อยมันยากมันลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่า
ลำบาก ช่วยได้จริง
ยืนยันเป็นคนที่ขอออกมายืนยันให้ว่านิสัยเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆค่ะ
อะไรแบบฝากดีกว่าค่ะเพราะว่ามาที่นี่ก็ยังจะมีแบบมีอะไร
ก็ใช่คือ
นิทรรศการ
วันนี้ก็จะเอาใหม่ทั้งเดือนป่ะนะฮะทั้งเดือนป่ะนะฮะ ตลอดทั้งเดือนนี้ถึงวันที่29ค่ะก็เทศกาลนี้ก็จะมีถึงวันที่29มิถุนายนนะคะที่ชั้น 3ชั้น4ชั้น3เลยชั้น3อันบนชั้น4โอเคของ
สยามดิสคัฟเวอรี่
ใช่ไม่เราเห็นว่ากระไดมันขึ้นไม่ถึงชั้น4ด้วยไงอันนี้ต้องนับว่าเป็นชั้น4ด้วยไงที่สยาม Discovery นะคะก็จริงๆแล้วคืออย่างเรื่องการลดโลกการเรื่องของ สำนึกรักโลกเนี่ยการลดโลกร้อนหรือใดเนี่ยจริงๆพี่ผมจะรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นอยู่3ส่วนคือเราต้องมีความรู้เราต้องมีทัศนคติแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมซึ่งพี่ผมเชื่อว่า นิทรรศการตรงเนี้ยในเรื่องของการลดคาร์บอนเนี่ยเขาให้ไว้ครบเลย
ค่ะ
ว่า มันคืออะไร แล้วมันส่งผลอย่างไร แล้วก็สุดท้ายคือมันมีทางเลือก มันมี option ให้เราสามารถเอามาปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะคะ ชั้น 3 สยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ
อ่ะ เรื่องตอนนี้เห็นเขาแซว
ใช่ไหมนะฮะ ใครแซว
ว่าแบบ ชาวเน็ต
อ๋อว่า
เวลาที่เราไปออกกำลังกายค่ะอยู่ในฟิตเนสเราโดนรายล้อม
<laughs> เวลาไปฟิตเนส ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมีแต่แซวแอลผู้ชายมีคอนเทนต์อะไร
มันไม่ใช่แอลไม่เคยทะเลาะกับพวกนางทุกคน
เออ
เอาจริงๆ เชื่อไหม เราไม่เคยมีการเตรียมพร้อม หรือไม่เคยมีการถ่ายหลายเทค
เออ
ถ้าเท่าที่คุณเห็นในวิดีในคลิปวิดีโอนั้น
ในคลิป
15 วิเราก็คือเสียเวลา 15 วิ เท่านั้นไม่ได้แบบอุ๊ยคิดไปก่อนหรือว่าเออมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นแล้วก็เธอมาทำอันนี้นะ แล้วก็ทำปุ๊บหนึ่งเทคจบ ที่เหลือเราก็ไปออกกำลังกาย
อืม
ใช่แต่ว่าแบบแต่ที่คน
ไม่ลง
แต่ว่าแต่ไอ้ตรงออกกำลังกายไม่ลง
ไม่ได้ลงอ่ะคนก็เลยแบบว่าเข้าใจผิดไง
มันถูกต้องซึ่งหนึ่งไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องลง
อ่า
สองสำหรับตัวของดิฉันเอง เวลาออกกำลังกายไม่ได้น่าลง ไม่ได้น่าดูเพราะหนึ่งเราเป็นกระเทยที่ไม่ได้โกนขนจักแร้
ไม่น่าดู
สอง เราเป็นคน expressive อะ
เออเออเออ
เออ
คือเวลายกน้ำหนักอะ
หน้าตาเออเออ
หน้าตามันน่าเกลียดเธอ
ก็เลยไม่ได้ทำ
อย่างเงี้ยมันไม่ได้เรื่องน่ามอง แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องน่าเอาไปอวดอ้างใครเรารู้สึกว่า เราตื่นเช้าไปคนเขาเลื่อนๆน่ะเขาไม่เห็นเราทำ อย่างเงี้ยจะเป็นการเริ่มต้นวันที่ไม่ดีของเขาเสียเปล่า
เออ
เออ
แต่ก็ยังยืนยันว่าที่ลงนั่นคือความเรียวความแบบ
ๆเออฉันเอง ใช่เออไม่ได้อะไรเราไม่ได้ หนึ่งมันไม่ได้เสียเวลาที่บอกว่าเข้ายิม2 ชั่วโมงเอ้ย
เออตอนนี้
เข้ายิม1 ชั่วโมงเล่นอันนี้2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่จริง
อืม
พอเข้ายิมนั้นก็คือครึ่งชั่วโมงกูก็กลับแล้วค่ะ <laughs> อันนี้คือ 15 วิเออนั่นแหละก็แต่คือก็ค่ะ
แต่เล่นนี้15 วิได้เลย
<laughs> คือเวลาถ่ายฟีดอ่ะเอาจริงๆคือมัน อยากให้มันเห็นแล้ว อยากให้คนถ่ายฟีดแล้วมันถ้าสะดุดดูแล้วมันได้มีอะไรหัวเราะยิ้มนิดๆหน่อยๆ10
ค่ะ
วิ15 วิอะไรเงี้ยก็ ยินดีก็ปลื้มใจ
ค่ะ อะอยากไปเล่นกับมีพวกแก๊งพระเอกเกสหลุยอะไรอย่างเงี้ยไปแบบว่าเสียเวลาวุ่นวายกันออกกำลังกายเลยครับว่าคะ
ค่ะ ทะเลาะทะเลาะ
เออทะเลาะ
โดยเฉพาะ
เออ
เกตบรินทร์
อืม
ชวนทะเลาะ
อ๋อเหรอ
ถ้าทะเลาะกันเรื่องอะไรคะที่แบบใน
ด่าอะไรกันก็ไม่รู้ว่า แบบด่าไปเรื่อยอ่ะ
เออ
ไม่คือจริงๆทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่เรามีเทรนเนอร์เหมือน
อ๋อคนเดียวกัน
คนเดียวกันเออแล้วก็จริงๆเขาจะจัดเวลามาจริงๆถ้าเจอเกรซอะไรเงี้ยมันคือบางทีแบบเขาจะเสร็จแล้วเรามาต่ออะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้ว่า
ด้วยกันเหรอ ไม่ได้ออกด้วยกัน
อุ๊ยไม่ได้ออกด้วยกัน เท่านั้นเองแต่ก็จะเจอกันอยู่เรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีแฟนคอนเทนต์ให้แฟนๆได้แบบรอดูติดตามเกือบทุกวัน
ถ้าคิดออก
เออ
ก็นึกออกบอกก่อน
ถ้าแบบได้จังหวะ
ถ้าได้จังหวะอะไรเงี้ยก็เรียกเขามาเล่นนิดๆหน่อยๆคุณเกรซก็จะเป็นนักแสดงที่ไม่ต้องบรีฟเยอะแล้วก็เล่นถึง
เพราะว่าไปกับเราได้
เล่นถึงใช่
เออ
<laughs> ค่ะ
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
ตอนนี้ เรื่องพี่พลอยที่ว่าลงรูปกับคู่กับพี่ปอเออ เออ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ทราบใช่ไหมใช่ไม่ใช่โต้งนะทราบใช่ไหม
ทราบค่ะทราบค่ะ
คุณพลอยก็ทำไมนะฮะ
เขาแซวเขาแซว
พี่พลอยมาเมนว่าลงรูปคู่
อ๋อ
เออ
ไม่พอ
ฉันงงอันนี้มากเลยอะคือจริงๆรูปนั้นคือรูปพี่ป๋อมแปมกับพี่ป๊อก
เออ
ใช
ปิยธิดา
เออ่ อืม
แล้วคราวนี้รูปนั้นพี่ป๊อกแกยิ้มเหมือนคุณมัม
เออ
ส่วนฉันก็รูปนั้นหน้าฉันก็ไม่เหมือนคุณโต้ง
อืม
เออ
เออ
แล้วคุณพลอยเขาก็มาแซวว่าแบบถ่ายรูปคู่ไม่บอกกันเลยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าก็มีคนเอา ไปเล่าในหลากหลายเวอร์ชัน
เออ
ว่าไม่ใช่
ก็ถึง
พี่โต้งกับพี่พลอยในรูปมันคือพี่พลอยกับพี่ป๋อมแปมซึ่งเราก็ต้องไปแก้อีกว่าไม่ใช่พี่พลอย
เออพี่ป๊อก
ไม่ใช่พี่พลอยด้วย
เป็น พี่ป๊อก
ป๊อก
อะไรก็คือวุ่นวายไปหมดแต่คุณก็เจอกันก็เจออยู่บ่อยๆ
อืมณ moment ที่ลงตอนที่เราถ่ายเห็นรู้
ไม่รู้สึกเลยไม่อันนั้นไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเลย
ไม่รู้เหมือน เออ
โอ้
จนกระทั่งคนเขา
มีคนทัก
ใช่
เออ
<laughs> เยอะค่ะก็คือนั้นไม่มีใครพูดถึงพี่ป๊อกเลยค่ะ
ไม่รู้เลยพี่ป๊อกแล้วพี่ป๊อกว่ายังไงคะมีแบบหลังไมค์อะไรกับพี่ป๊อกไหมคะว่าแก
เออใช่ค่ะ ก็ขบขันกันดีไม่มีอะไรนั่นก็จะมีแค่แบบแคปส่งเข้ามาในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีทุกคนเขาไม่มีใครคิดว่าเป็นพี่เลยหรอ
สงสารพี่ป๊อกเออค่ะ
<laughs> ใช่ นั่นเองค่ะ
เราก็ยังแบบว่าเหมือนคนทั่วโลกยกเว้นตัวเองเหมือนกัน
วนเวียนอยู่กับทุกคน
ยกเว้นตัวเอง
ยกเว้นตัว
ตัวเอง
ถูกต้อง
เองอืม
เออ
<laughs> อย่างที่ดิฉันเคยพูดไว้ว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าหน้าเหมือนนะไม่เหมือนหรอกมันเป็นเรื่องว่าเมื่อไหร่ที่พี่ป๋อมแปมอะโพสต์รูปแล้วหน้าแบบแล้วเราปั้นหน้าหรือในครั้งนั้นมีการจัดองค์ประกอบภาพจนเราออกมาดูโอเคหน้าเราจะเหมือนคนอื่นทันที
อืม
แต่
แต่เมื่อไหร่ที่คนเหล่านั้นเขาทำหน้าขบขันหน้าเผลออย่างเงี้ย
จะเหมือนเรา
เช่นตาโต้งถ้าตาโต้งจะเหมือนพี่ป๋อมแปมทันทีเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าเหมือนไม่เหมือนเป็นเรื่องของหน้าดีหน้าไม่ดีแต่เธอ
จะเหมือนเรา
ลงไปชั้นล่างแล้วนั่นเอง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ